หาจังหวะเล่นกับมันครับ ลองใช้หลายๆวิธีครับ นี่ครับโดนครับโอ้โหยังไม่ทันขาดคำ นี่ไงหมายมันงามซะขนาดนี้ โอ้โหโอ้โหอยู่ไหมครับเนี่ย โอ้โหอยู่ครับ กัดปึ๊ก โดนแล้วครับ จังหวะหยุด เหลี่ยมเดิมครับ โดนอีกแล้วครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปกับผมครับ NATCHA FISHING CHANNEL ครับ วันนี้ก็พามารับชมบรรยากาศการตกปลากับหมายธรรมชาติครับตอนนี้ก็ช่วงสายๆแล้วครับประมาณสักเก้าโมงกว่าครับ เดี๋ยวผมพามารับชมที่หมายนี้กันบ้างครับ คือก่อนหน้านี้ได้หลายคลิปครับ ทำคลิปเกี่ยวกับเหยื่อผิวน้ำมาเยอะแล้วครับวันนี้ก็ ให้รับชมสภาพหมายครับ หมายนี้ก็เคยเข้ามาใช้บริการแล้วครับมีตรงจุดจุดนี้ครับแล้วก็บริเวณแนว ชายเขาครับมีร่องน้ำอีกครับ ก็หมายโล่งๆครับบริเวณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้เป็นเหยื่อ ไวเบชั่นครับพวกกระดี่ครับเหยื่อใต้น้ำครับ หาปลาช่อนกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะหาบริเวณที่ร่มๆยืนตีดีกว่าครับแดดแรงมากครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยวฝั่งด้านนู้นครับ ใต้ร่มไม้ครับมีพื้นที่ให้ตีตื้ออยู่ครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ครับ สักครู่นะครับโอ้ยตัวเบ็ดเกี่ยวมือ นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นกระดี่ยาง RAMPAGE ครับ จากค่าย Fishing Easy ครับวิบวับมากครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปรับชมดีกว่าครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับแต่ปลาขึ้นน้ำอยู่นะครับแต่หมายนี้บอกตรงๆเลยครับเรียนให้ทราบตามตรงครับ โดนหมดทุกรูปแบบครับทั้งแห่ทั้งตะข่ายครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับกับเหยื่อตัวนี้ครับ เป็นกระดี่ยาง RAMPAGE ครับจากค่าย Fishing Easy ครับ ตัวนี้ตัวเบ็ดสามทางสองตัวครับ โอ้โหปลาขึ้นน้ำเยอะเลยครับ ดูว่ามันจะกัดหรือเปล่าครับแต่เหยื่อประเภทนี้ครับ ความระแวงของปลาครับ จะน้อยมากครับกับเหยื่อประเภทกระดี่เหยื่อใต้น้ำครับ ยิ่งหมายโล่งๆแบบนี้ครับน่าจะตอบโจทย์ครับ แต่เราไปลุ้นกันครับ ว่าการสันนิษฐานของผม จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ หาจังหวะเล่นกับมันครับ ลองใช้หลายๆวิธีครับ นี่ครับโดนครับโอ้โหยังไม่ทันขาดคำจะบอกว่าต้องหาวิธีเล่นกับมันคือ <laughs> กรอแล้วหยุดหรือว่ากรอมาเฉยๆครับหาจังหวะที่มันกัดครับโดนแล้วครับ แต้มแรกมาครับ นี่ครับ ปลาช่อน short body <laughs> ตัวสั้นๆครับ เนี่ยครับได้ผลครับ ระวังนิดนึงนะครับ สำหรับน้องๆหนูๆหรือพี่ๆนานๆนักตกปลามือใหม่ครับเหยื่อประเภทนี้ครับเบ็ดสามทางครับ ระมัดระวังนิดนึงครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับ เนี่ยครับแต้มแรกมาเลยครับสายโอเคอยู่นะครับเนี่ยตัวมัน อ้วนๆครับแต่ตัวมันสั้นๆครับ สายลักสองขีดครับกับกระดี่ยาง RAMPAGE ครับ วิบวับมากครับคือผมว่ามันใกล้เคียงกับธรรมชาติมากครับด้วยของตัวของสีเหยื่อด้วยนะครับ แล้วก็เหยื่อประเภทนี้ครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับ มันเป็นปลาที่จะระแวงน้อยที่สุดแล้วครับ ยิ่งหมายโล่งๆแบบนี้นะครับ เหยื่อผิวน้ำอะครับ ผมว่าเปอร์เซ็นต์ยากมากที่มันจะกัดครับ โอเคครับ ลองดูครับกับกระดี่ยาง RAMPAGE ครับจากค่าย Fishing Easy ครับมีติดกล่องไว้ผมว่ารอดแห้วแน่นอนครับเป็นทางเลือกของการลอดแห้วเลยครับสำหรับเหยื่อประเภทกระดี่ครับ โอเคครับ กระดี่ยาง RAMPAGE ครับ จาก Fishing Easy ครับ ตัวโอ้โหอยู่ไหมครับน่ะ โอ้โหอยู่ครับ กัดตึก โอ้โหแรงดี โอ้โห ตึกเดียว อือหือวิ่งเข้ากอบัวโอ้โห มาทางนี้ กระดี่ยาง RAMPAGE เฮ้ย หมายนี้ บริเวณนี้ครับ เคยทำหลุดไปตัวครับ เบ็ดง้างเลยครับ โหตัวนี้ก็ ใสดีเลยครับ หมายสวยจริงครับติดชายเข่าเลยครับ ให้ดูอีกฝั่งครับ ฝั่งด้านนี้น้ำแห้งมาแล้วครับมีคนลงครับ ดูตัวปลานี่ครับแต้มที่สองครับผมขยับมาจุดครับ จังหวะกัดตึกรู้แล้วครับว่าปลาครับแต่คือไม่แน่ใจมันกัดโดนหรือเปล่าครับพอเก็บเก็บสายมาครับ วิ่งย้อนมาครับ ลองวัดสวนดูครับ เต็มเงี้ยง นี่ ต้องค่อยๆประณีตนึงครับ อันตรายครับมันไม่ได้กลืนเหยื่อเข้าไปครับ ตัวเบ็ดมันจะเหลืออีกตัวครับเบ็ดสามทาง ผมหาที่ร่มดูปลาด้วยครับร้อนครับ แต่อากาศร้อนๆแบบนี้ก็คือตอบโจทย์ครับ <coughs> นี่ครับ บริเวณด้านนี้ ลง มีคนลงวิดน้ำแล้วครับ ดูตัวปลาดีกว่าครับ ร้อนจริงครับ แต่ร้อนๆแบบนี้ครับเหยื่อตัวนี้ครับตอบโจทย์แน่นอนครับ กระดี่ครับ นี่ครับ ไซส์ละหกเจ็ดขีดครับ ก่อนหน้านี้ผมได้มาหนึ่งตัวครับจากบริเวณด้านนู้นครับ เป็นบ่อที่พักน้ำไว้ครับ น้ำมันก็ไหลมาจากร่องนี้นะครับช่วงเวลาหน้าน้ำครับมันก็ไหลเลาะชายเขามาครับ ไปลงบริเวณบ่อที่ผมตีจุดแรกครับตรงนั้นก็พักน้ำเอาไว้ ดูดน้ำ เข้าไปลดพวกมันสำปะหลังครับ แล้วก็พวกอ้อยครับ ทำการเกษตรครับ นี่ครับตัวปลา หกเจ็ดขีดน่าจะมีแล้วครับ กับกระดี่ยางRAMPAGEครับ ขึ้นจิบสองตัวเลยครับ ไม่เอาสักตัว นี่ไงหมายมันงามซะขนาดนี้ โอ้โห เดี๋ยวปากฉีกครับ โอ้ย มาทางนี้ โดนจนได้ ทางมันชันซะเหลือเกิน เฮ้ย นี่มันกระดี่ยาง RAMPAGE ไอ้น้อง โอ้โหทะลุซะขนาดนั้น โหใสสวยครับ แต่ค่อนข้างต้องระวังนิดนึงครับ ประมาทไม่ได้ครับ ตัวเบ็ดสองตัวครับ สามทางเลยครับ โอ้โห แต้มที่สามกับกระดี่ยาง RAMPAGE จะตีอยู่บริเวณเนี้ยครับ ขยับจากจุดแรกครับที่ได้ตัวสักสองขีดมาหนึ่งตัวครับแล้วก็ด้านชายเขาด้านบนนี้ครับ เป็นร่องติดชายเขาครับ ได้มาอีกหนึ่งตัวไซส์หกเจ็ดขีดครับ ตัวนี้ครึ่งโลมีแน่ๆครับ นี่ครับ ตัวอ้วนๆ โอ้ตัวสวยจริงครับตัวสมบูรณ์เลยครับ จะเป็นเหยื่ออื่นใดไปไม่ได้สำหรับหมายโล่งๆแบบนี้ครับ กระดี่ยางRAMPAGEครับ ตัวเบ็ดสองตัวครับสามทางโดนหมดครับ โอเคครับกระดี่ยางRAMPAGEครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับ การลอดแห้วครับ สภาพอากาศร้อนๆครับ หมายโล่งๆครับ เขาก็ดีลงตีได้ก็ใช้เลยครับแนะนำหนึ่งตัวครับตัวนี้ครับกระดี่ยางRAMPAGEครับเรียวสกินครับ จากค่าย Fishing Easy ครับ อืมตัวนี้แล้วครับ เฮ้ยจะบอกว่าหลุด เพราะว่าตัวมันเล็ก โห ไม่เล็กครับ กำลังเพลินเลย อะไรวะ แน่จริงลองกัดใหม่สิ ไม่แน่จริงนี่หว่า <laughs> เอาตัวมันไม่ได้ครับตัวนี้ โดนแล้วครับ จังหวะหยุด เหลี่ยมเดิมครับ เอาอยากดิ้นดิ้นไป ไม่ใช่ตัวที่กัดก่อนหน้าเนี่ยครับ จังหวะหยุดเหยื่อพอดีเลยครับ อือหือกัดดีมาก เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่าทำไมมันกัดดีครับ แต้มที่สี่กับกระดี่ยาง RAMPAGE ครับ เฮ้ย มีสิทธิ์แค่ดิ้นไอ้น้อง ตัวเบ็ดสามทางครับ ถ้าอมเข้าไปก็เปอร์เซ็นต์ หลุดยากนะครับ แต่นิดนึงนะครับผมจะบอกทุกครั้งเลยครับเวลาจับปลากับเหยื่อประเภทพวกกระดี่ครับ อันตรายครับจับปลาแน่นๆครับถ้ามี gripper ก็ ถ้าลากมาแล้วคีบมันได้ก็คีบมันก่อนเลยดีกว่าครับ อันตรายมากครับ และนี่คือ ตัวเบ็ดสามทางสองตัวครับ ความอันตรายมัน สูงมากครับ แต่คือก็ทำเพื่อให้มัน เวลาปลามันกัดแล้วมันติดง่ายครับโดนตรงไหนก็ติดครับ เพราะว่าเบ็ดด้านท้ายหนึ่งตัวครับ ด้านท้องอีกหนึ่งตัวครับ ขอแค่กัดอย่างเดียวครับ เนี่ยครับ ตรงนี้สองแต้มแล้วครับ กับบริเวณหมายนี้ครับแต้มที่สี่ครับกับกระดี่ยาง RAMPAGE ครับ จากค่าย Fishing Easy ครับ โอเคครับลืมเล่าให้ฟังครับว่าทำไมมันถึงกัดง่ายครับ สภาพหมายครับ มันก็ ทำให้ปลาที่อยู่ใต้น้ำครับหมายโล่งๆครับ คือผมใช้วิธี ลากมากับพื้นเลยครับ ใช้วิธีกอแล้วก็หยุดครับ อีกหนึ่งอย่างครับสภาพแดดครับแดดร้อนแบบนี้ครับปลามันลงมาอยู่น้ำลึกหมดครับมันจะไม่ค่อยขึ้นผิวน้ำแล้วมันจะไม่ค่อยอยู่ชายฝั่งแล้วครับเพราะว่าสภาพผิวน้ำมันร้อนครับมันก็จะหลบไปอยู่ด้านล่างครับบริเวณด้านล่างน้ำจะเย็นกว่าครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญครับ เหยื่อประเภทกระดี่ครับ แรงสั่นของมันครับปลาอยู่ใต้น้ำครับ เรียกร้องความสนใจปลาได้ดีแน่นอนครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ ที่สำคัญอาจจะมากกว่าด้วยครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ตัวด้านในเนื้อยางของปลาเออของของกระดี่ครับตัวนี้ครับ มันมีกากเพชรครับ วิบวับวิบวับครับเมื่อแดดส่องลงไปถึงด้านล่างครับด้านล่างก็ ต้องดูความลึกของน้ำด้วยครับว่ามันลึกประมาณไหนครับ ถ้าลึกมากไปก็แสงไม่ถึงครับ แต่ถ้าปริมาณน้ำโอเคครับแสงถึงครับกระทบกับตัวกากเพชรของตัวเหยื่อครับวิบวับวิบวับเล้าแน่นอนครับลักษณะคล้ายๆกับปลาเหยื่อของมันเลยครับ ลักษณะคล้ายๆกับพวกปลาซิวครับ โอเคครับ ยังไม่ต้องเชื่อผมครับ ลองไปหามาใช้กันครับ และยิ่งสีนี้นะครับแต่ปลามันกัดทุกสีครับถามว่ากัดดีเป็นพิเศษก็ ผมชอบตัวนี้ครับ กระดี่ยาง RAMPAGE ครับ เรียวสกินครับ โดนอีกแล้วครับอืม ไม่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ แต่ก็นับแต้มครับ โอ้ยไซส์โอเคอยู่ครับ เหลี่ยมนี้ครับสามตัวแล้วครับ ตัวนี้ติดทั้งปากติดทั้งคางเลยครับ โอเค ตัวขาวจั๊ว ว่าไซส์ไม่สวยครับตอนกัด ไซส์ดีครับ แต้มที่ห้ากับกระดี่ยาง RAMPAGE ครับ อยู่ในน้ำด้วยครับผมอะ คือยืนตีเหลี่ยมข้างบนตียากครับต้นไม้ข้างหลังครับแนวดินชันมากครับ ต้องมาหาที่มันที่ที่มันเสมอเสมอครับ กับผิวน้ำครับ โอเคอาจจะลำบากนิดนึง แต่มันมากครับ แต้มที่ห้าแล้ว นี่ ระวังให้ดีครับ ทุกๆครั้งที่จับปลา กับเบ็ดสามทาง จับให้แน่นๆครับผมปลดตัวล่างออกก่อนดีกว่าครับ โอ้ย โอเคดูทั้งอย่างนี้แหละครับ อึ๊บเรียบร้อยปลอดภัย เนี่ยครับ เหลี่ยมนี้ผมมาขึ้นมาสามตัวแล้วครับ นี่ครับไซส์สักสองขีดครับตัวสมบูรณ์สมบูรณ์ครับ จะหาไซส์โลครับแต่ผมว่ามันน่าจะเคี่ยวเหมือนกันครับ กับเหยื่อตัวเดิมครับกระดี่ยาง RAMPAGE ครับ ตัวนี้ผมว่ามันเป็นสีที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดเลยนะครับเนี่ย ลักษณะคล้ายๆกับพวกปลาซิวครับ มีเกล็ดวิบวับวิบวับ มันจะระแวงน้อยมากครับปกติเป็นเหยื่อใต้น้ำพวกกระดี่มันก็ระแวงน้อยอยู่แล้วครับยิ่งลักษณะของเหยื่อครับ ใกล้เคียงกับปลาเหยื่อมันมากที่สุดครับ มีเลยครับว่ามันจะไม่กัดครับ โอเคครับกระดี่ยาง RAMPAGE ครับจาก Fishing Easy ครับห้าแต้มผ่านแล้วครับ สุดยอดมากครับ